อืมอ๋อ
นะครับ ส่วนข้างนี้แต่ข้างนี้เป็นเป็นเยอะที่ตะกี้เราบอกเป็นวงเลย
อ๋อ อ๋อ
นะครับตรงนี้เป็นวงเลยมันก็จะหายไปแล้วตอนนี้ก็มีแต่เนื้อดีขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับตรงนี้นะครับโทษทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วขอโทษด้วยที่ต้องเอาเท้าให้ทุกคนดู
อ่า
ครับอาจจะไม่สุภาพหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่รักษานานขนาดไหนแล้วครับ
ตอนนี้ผมสามเดือนละ
ทั้งหมดเลยนะตั้งแต่เริ่มนะฮะ
ครับผมเพราะว่าผมเริ่มมารักษาเนี่ยคือเดือนหกเต็มเดือนเดือนเจ็ดเต็มเดือนเดือนแปดเต็มเดือนอันนี้ขึ้นเดือนที่สี่ ครับผมแล้วก็เข้าตู้ทุกๆก็ที่เป็นจริงๆอะผมเป็นสะเก็ดเงินไม่นานประมาณสักน่าจะสองสองสามเดือน
เป็นมานานหรือยังคะ อ๋อ
สองสามเดือน
เริ่มจากน้ำเหลืองเสีย
อืม
ที่คุณจิระเล่าให้ฟัง
ใช่เพราะว่าปกติผม
หมอบอกเป็นน้ำเหลืองเสีย
ใช่เพราะผมเนี่ยตั้งนานแล้วก็คือว่าเป็นคนที่แบบว่าเหมือนบางทีเราเจออากาศร้อนๆมันก็ขึ้นเป็นเอ่อเป็นใช่เหมือนเป็นลมพิษ
ใช่ คัน อืมใช่
เราก็กิน Zyrtec มันก็หายไป อย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ขึ้นเป็นตุ่มบ้างเจออากาศร้อนบ้างเราก็คิดว่าเออมัน
ใช่
มันก็คงจะเป็นลักษณะเหมือนนั้นจริงๆแต่คงที่บอกเป็นน้ำเหลืองเสีย
แพ้นิดหน่อย
อย่างที่บอกว่าเหมือนหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่งถึงสิบเนี่ยส่วนใหญ่หมอก็จะไม่พูดหมอก็จะมาเห็นตอนเราเป็นสิบแล้ว แล้วเขาก็ว่าวินิจฉัยเลย ตลอดชีวิต
ใช่คำนี้เป็นคำที่แบบว่าผมต้องหาตัวใหม่แล้วโอ้โหให้ตลอดชีวิต
อืม
นะแล้วคุณหมอครั้งที่แล้วมีตอนมาอบรมคุณหมอบอกว่าแล้วก่อนหน้านี้เราไม่เคยเป็นล่ะ
ใช่เครียด
แล้วทำไมเราไม่เคยเป็นเราผมอายุสี่สิบกว่าแล้วทำไมเราเพิ่งเป็นตอนนี้ล่ะ
อืม ใช่
แสดงว่ามันก็คงไม่ใช่ว่ารักษาไม่หาย
ใช่
ใช่ไหมฮะนี่ก็เลยเป็นกำลังใจแต่ว่าคนที่มาด้วยกันเนี่ยต้องเป็นกำลังใจจริงๆต้องช่วยดูแลจริงๆครับ
ขอเคลียร์สายหักดิบกับสายหวานนะคะหักดิบเนี่ยก็คือไม่ทายาเลยเข้าตู้อย่างเดียว
ครับ เอาไม่ใช่ฮะสายหักดิบเนี่ยก็แปลว่าไม่ใช้สเตียรอยด์เลย
ไม่ใช้สเตียรอยด์
หยุดเลย
อืม
หมายถึงระหว่างรักษาที่นี่ใช่ไหมคะ
คือไม่ว่าคุณ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่สายหวานนี่คือใช้บ้าง
คือต้องลดระดับการใช้ลง ฮะ ก็คือจากที่คุณหมอเรียนไปแล้วก็คือบอกว่าจากสมมุติเราปกติเราทาเราทานห้าเม็ดอาทิตย์นึงเราก็ลงมาเหลือสี่เม็ดเหลือสามเม็ดอะไรประมาณอย่างนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องเห่อนะฮะ
อืม
ต้องเห่ออยู่ดี
เห่อมากเห่อน้อย
นะครับต้องเห่ออยู่ดีแต่ว่ามันจะเห่อมากหรือเห่อน้อยคือสายหักดิบเนี่ยสองเดือนเนี่ยมันเห่อแล้วส่วนมากจะติดเชื้อ
มันต้องออกมา
ที่อันตรายนี่คือมันเห่อแล้วติดเชื้อ
อืม
แต่ก็
ครับผมอย่างก็ถ้าเกิด ฉีดยาเลยฆ่าเชื้อแล้วก็เข็มละพัน นะครับแต่ถ้าเกิดทานยามันก็ช้าหน่อย อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าติดเชื้อแล้วมันก็เสียสุขภาพจิต นะครับเพราะผมติดเชื้อสองรอบ
ถ้าไม่ให้มันติดคือต้องทายา
ก็คือถ้าถ้าไม่ให้ติดเชื้อก็คือต้องต้องต้องดูแลระวังตัวเอง
บ้าง อืมนึกว่าทา
ครับแต่ว่าพอเราไม่ไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็คือภูมิเราจะตกอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
อือฮะใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ก็นั่นน่ะดิ
ครับ คือแต่เห่อต้องเห่ออยู่แล้วอะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นติดเชื้อถ้าเป็นสายหวานนะฮะหมายถึงว่าเห่อเหมือนกันแต่จะไม่ถึงติดเชื้อเพราะว่าเวลาเห่อมันไม่
อ๋อ มันไม่ได้ติดทุกคน มันไม่ได้ติดทุกคนใช่ไหม
อาจไม่ไม่ทุกคน แต่สายหักดิบแบบมีโอกาสจะติดเยอะ เพราะว่ามันหยุดทันทีเลยแล้วมันก็เห่อเยอะพอเห่อเยอะเราก็ไปเกาไอ้ตรงเกานี่ฮะ ที่ทำให้ติด
พี่หยุดทั้งยาทั้งทั้งยาทายากินเลยเหรอครับ
ปกติผมไม่ไม่ไม่มียากินอยู่แล้วผมทายาอย่างเดียว
อ๋อยาทาอย่างเดียว
ครับ
ทาสเตียรอยด์อย่างเดียว
ใช่ครับ